สตรีมเมอร์ ROX กำลังจะหมดไป ROX เนี่ยนะครับก็เดินทางผ่านมาจนถึง patch Juno แล้วนะครับ ซึ่งถ้านับเป็นเวลาเนี่ยก็ประมาณ สอง ปีแล้วครับ เราลองมาวิเคราะห์สาเหตุกันดีกว่าครับว่าทำไมนะฮะเหล่าสตรีมเมอร์เนี่ยถึงค่อยๆหายไปจากเกมนี้ครับ ยอดวิว ยอดวิวหรือคนดูเนี่ยไม่มากพอที่จะสร้างรายได้ได้มากๆนะครับ ถึงแม้ว่าเกม ROX นะครับเป็นเกมที่มีมูลค่าสูงมากๆนะครับเมื่อเทียบกับเกมอื่นๆนะครับ ถ้าเราลองเอาราคาของตัวละคร ดับเบิลยู โอ ซี ปีล่าสุดเนี่ยนะครับสี่ทีมสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่ามูลค่าเนี่ยหลายร้อยล้านเลยทีเดียวครับ แต่ในทางกลับกันนะครับจำนวนผู้เล่นเนี่ยมันไม่ได้มากเหมือนเกมอื่นๆ อย่างเช่น ROV หรือ พับจี ครับทำให้ผู้ชมหรือว่าคนดูเนี่ยมีจำนวนไม่ได้มากตามไปด้วยครับ นั่นแหละครับส่งผลให้เหล่าสตรีมเมอร์นะครับรู้สึกไม่คุ้มกับการทำคอนเทนต์ในเกมนี้แล้วก็ลงทุนกับเกมนี้ครับ ROX ใจร้ายกับผู้เล่นและสตรีมเมอร์มากเกินไป ใจร้ายในที่นี้นะครับก็ไม่ได้หมายความว่า dev หรือว่าคนพัฒนาเกมเนี่ยนิสัยไม่ดีหรืออะไรนะครับ แต่ว่าใจร้ายในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าระบบการพัฒนาตัวละครของเกมเนี่ยครับใช่ครับอย่างที่เราทราบกันนะครับเกมนี้มีวิธีการพัฒนาตัวละครได้หลากหลายนะครับอย่างเช่นการออฟแมวการอัปเกรดแล้วก็การ์ดนะครับแต่คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการพัฒนาตัวละครที่ก้าวกระโดดที่สุดก็คือการตีบวกครับนั่นแหละฮะเป็นสาเหตุหลักๆเลยครับที่ทำให้สตรีมเมอร์หลายๆ คนถอดใจไปนะครับเพราะผมเชื่อว่านะครับแทบจะไม่มีเกมอื่นเลยที่เติมเงินแล้วทำให้อ่อนลงเหมือน ROX ครับ สาม สตรีมเมอร์สายฟรีอยู่ไม่ได้ แน่นอนนะฮะว่าบรรดาเหล่าคนดูอย่างเราๆนะครับก็ชอบดูตัวละครที่เก่งๆ ฝีมือดี และแน่นอนนะฮะว่าคอนเทนต์หลักๆที่เหล่าสตรีมเมอร์นะครับจะเอาไปทำคลิปหรือว่าไปสตรีมได้เนี่ยก็จะมีเป็นล่าบอส เค วี เอ็ม จี วี จี นะครับแล้วก็กาชาตีบวก แล้วก็ข่าวสารกิจกรรมนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าคอนเทนต์ที่สามารถเอามาทำได้โดยไม่ต้องใช้เงินเยอะๆเนี่ยมันจะมีแค่คอนเทนต์ข่าวสารครับซึ่ง ROX เนี่ยก็ไม่ได้มีข่าวสารอะไรมากขนาดนั้นนะครับทำให้จำนวนคลิปที่ออกมามันก็จะน้อยตามไปด้วยนะครับ การ support จาก ROX ไม่มากพอ ถ้าเป็นเกมอื่นๆเลยนะครับ อย่างเช่น ROV นะครับ แล้วก็ พับจี อะไรพวกนี้นะครับ จะมีการจ้างสตรีมเมอร์นะครับ หรือว่าคนมาทำคอนเทนต์ให้เกมอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่เราจะสังเกตว่า ROX เนี่ยแทบจะไม่มีการจ้างให้สตรีมเมอร์ทำคลิปหรือว่าสตรีมข้อมูลของเกมใดๆเลยนะครับในช่วงหลัง สุดท้ายนี้นะครับผมเองก็ขอขอบคุณสตรีมเมอร์ที่ยังคงอยู่กับ ROX นะครับ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อช่องทั้งหมดเลยนะครับ ฝากทุกคนไปติดตามด้วย แต่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยติดตามช่องพวกนี้กันแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ติดตามนะครับ ก็ฝากไปกดติดตามกดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เหล่าสตรีมเมอร์นะครับ ผลิตคอนเทนต์ดีๆนะครับ ผลิตคอนเทนต์ข้อมูลออกมาให้เราได้รับชมและรับฟังกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผม GreatDayOff ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ